เพราะเราไม่เคยออกสื่อ เราไปมาทุกจังหวัดนะครับในการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ผมขอนิดนึงดิคือผมมายืนยันไม่ได้เลยว่าผมอยู่กับพี่อาจมาเนี่ยเกือบ4 ปีได้แล้วพี่ตั้งแต่ก่อนคดีแตงโมนะครับแล้วก็มีหลาย ๆ ช่วงที่แบบว่า ผมก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่อาจแบบพิสูจน์ว่า มีความจริงใจหรือเจตนาที่จะทำอะไรกับคดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยเจอคนดีที่แบบว่า มันรู้สึกได้เลยครับว่าพี่อาจเองเนี่ยไม่ได้มีนัยยะอะไรแอบแฝงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็ช่วยโดยที่ ไม่ได้คิดอะไร นะครับ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่ถ้าผมมีโอกาส ทำเนื่องจากว่าพี่อาจให้โอกาสเนี่ยครับ เราก็ทำเต็มที่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแอบแฝงหรือว่า อะไรที่จะต้องแบบกลัวเพราะทุกวันนี้ทำเนี่ย มีแต่คนกลัวแทนเราทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่เรา
ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องกลัวหรือว่าจะต้องมีใครมาขู่อะไร ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีครับ
ผมไม่เคยกลัวว่าอะไรไหม ผมถือว่า ฟ้าลิขิตอะไรจะเกิดก็เกิด พูดตรงนะฟ้าลิขิตอะไรจะเกิดก็เกิด เราอยู่มาถึงทุกวันนี้พวกเราเนี่ยมันนักรบโรนินแล้วอย่างที่บอกว่า เรื่อง คนจะมายิงเราตายเรื่องคนจะมาฆ่าเรา ถ้ามันจะเกิดก็ปล่อยมัน แต่ลูกน้องผมยิงปืนแม่นนะ ต้องบอกก่อนลูกน้องผมยิงปืนแม่นนะ ทหารนักรบ ยิงปืนแม่นทุกคน ผมพูดกันในว่ากาดผมยิงปืนแม่นทุกคน ก็ลองวัดกันดู มึงหรือกูถ้ากูโดนก็ ทำใจแต่ผมต้องบอกอีกนะว่า แฟนผมลูกผม นะ เขาไม่เคยสร้างปัญหากับผม
ครับ
แล้วก็เขาเข้าใจผมทุกอย่าง
อืม
นะเขารู้แล้ววันหนึ่งถ้าพ่อจะต้องโดน จะต้องติดคุกจะต้องถูกยิงตาย
อืม
เขาก็ทำใจอะ ว่ามันจะต้องเกิดก็ต้องเกิด
ครับ
นะผมก็บอกเขาแล้วว่าเป็นลูกนักรบต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องอดทน
ครับ
นะอย่าไป คิดอะไรมาก นะอย่าไปคิดอะไรมาก พวกเราทุกคนออกมาจากบ้านนะครับบอกอย่างนี้ว่า เราไม่เคยคิดเราว่า เย็นนี้กูจะได้กลับไปนอนกอดลูกไหมเย็นนี้จะได้กลับไปนอนกอดเมียไหมเพราะเราออกมานอกบ้านเนี่ยทุกอย่างคือความเสี่ยงหมด
อืม
ถูกไหม
ครับ
ทุกอย่างคือความเสี่ยงหมด แต่เรา ทำไงได้ ออกเป็นนักรบแล้วมันก็ต้องออกมาสู้รบตามกติกาสากลถูกไหม
ครับ
ดังนั้นเราถือว่าเรามีพวกมาก มีพวกเยอะ มีคนรักเราเยอะ ก็ถือว่าความดีที่เราสร้างมาก็เป็นเกราะคุ้มกันแต่ถ้ามันจะพลาดก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
ครับ อืม
มันห้ามไม่ได้หรอกเพราะเราอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่มืดถูกไหมล่ะ อันผมบอกว่าทุกคนคืออย่าไปกลัวนะครับ ถ้าเรากลัว เราไม่ต้องทำนะถ้ากลัวไม่ต้องทำสิ่งที่เราจะทำผมคิดแค่นั้นนะ
ครับ ครับ
ผมคิดแค่นั้นนะว่าผมไม่ได้กลัว ผมชนกับตำรวจ มาโอ้ไม่รู้เท่าไหร่ นะชนกับข้าราชการไม่รู้เท่าไหร่ ผมไม่เห็นต้องกลัวเขาเลย เพราะคุณเป็นข้าราชการที่กินเงินภาษีประชาชน คุณเป็นข้าราชการของแผ่นดิน คุณต้อง เอื้อประโยชน์ปกป้อง ประชาชน ไม่ใช่รับจ้างประชาชน ไม่ใช่แม่งทุจริต คอร์รัปชัน นะ พวกเนี้ยมีแผลทุกคน เอกจำพี่ไว้เลยในประชาชนทุกคนจำผมไว้เลย ข้าราชการทุกคน ไม่มีใครไม่มีแผล มีแผลมากแผลน้อย
อืม
นะจะแผลเล็กแผลใหญ่นั่นเอง
ครับ
ไอ้พวกแผลใหญ่เนี่ยยิ่งกลัวตายเพราะอะไรเพราะมีเงินเยอะ
อืม
ไม่กล้าหรอกรับรองได้เจอผมเนี่ยแม่งขี้อดตดหายหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นรองผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นระดับนายพลพวกนี้แม่งขี้กลัว
อืม
เพราะแม่งโกงไปตังเยอะบางคนมีพันล้านบางคนมี 2,000 ล้านบางคนมี500 ล้านบางคน300 ล้าน แม่งกลัวตายหมดทุกคน
ครับ
เพราะอะไรเพราะแม่งโกงเยอะ
อืม
ไอ้พวกนี้แม่ง หนึ่งได้จากการโกงไป มันก็กลัวแม่ง คนจะฆ่ามัน
อืม
ถูกไหมมันก็กลัวคนที่จะจับมัน
ครับ
มันถึง ไม่สู้ไงก็เรียกไม่สู้คน จำความไว้ผมอย่างนึงว่า คนพวกนี้ถ้าเราไม่กลัวเขา เขาจะกลัวเรา จำไว้เลย นะเขาจะกลัวเรา จำไว้ผมอยู่ในวงการนี้มาเนี่ยผมรู้ขี้รู้ไส้แม่งมาทุกตัวแหละ พลตำรวจเอกคนไหนโกงยังไงพลตำรวจโทคนไหนโกงยังไงพันตำรวจเอกคนไหนโกงยังไง ตำรวจไม่มีไม่โกง ผมพูดเลยไม่มีไม่โกง ที่ไม่โกงเลย อยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอุ้มลูกอยู่คนเดียว นั่นคือไม่เคยโกงใครเลย ผมพูดตรง นะ คือ ตำรวจที่ไม่โกงมีคนเดียว อุ้มลูกอะ <laughs> อยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะรูปปั้นอะ นั่นไม่โกงคนเดียวเอง เพราะคนนี้เป็นแล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรไหมไอ้จ่าเฉยที่อยู่ตามสี่แยกไฟแดง คนนี้ก็ไม่โกง ถูกไหม <laughs> ถูกไหมล่ะคนนี้เขาไม่โกง ถูกไหมถูก <laughs> นะถูกไหมจ่าเฉยอ่ะไม่เคยโกงคน นะรูปปั้นหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยโกงคนแต่ตำรวจ90%เอามากเอาน้อยเอา
แต่คนดีเราก็ต้องช่วย
พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า พนักงานสอบสวนสน.ลำหิน กรุงเทพมหานครนะ มีคดีทั้งหมด7 คดี อันนี้เล่าให้ฟังความซ่าของเขาเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า
การคุยหรือเปล่า
คดีมี7 คดี ถูกจับเรื่องอาวุธปืน ปืนของกลางหายพี่น้องประชาชน พนักงานสอบสวนคนเนี้ยปืนหาย7 กระบอก ตามคืนมาได้6 กระบอกเหลืออีก1 กระบอกของพวกผม ไม่คืน ไม่จ่าย ไม่รับผิดชอบ ผมไปร้องผู้การนครบาล3บอกว่าผู้กำกับสน.ลำหินโดนย้าย รองผู้กำกับสอบสวนโดนย้าย พนักงานสอบสวนไม่โดนอะไรเลยโทรมาเยาะเย้ยผู้เสียหายว่า มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ผมจะบอกนะครับว่าสัปดาห์หน้าวันอังคาร นะ เดี๋ยวกูจัดให้พนักงานสอบสวนสน.ลำหิน ที่ยักยอกปืนของกลางไปนะปืนของกลางหาย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันที่บชน.ถ้าผบชน.แม่งไม่ทำให้กูอีกกูจะเอาผู้เสียหายที่แม่งโดนยักยอกปืนของกลางเนี่ยไปนั่งที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจานความจันไรของมึงในฐานะที่มึงเป็นพนักงานสอบสวนที่ยักยอกปืนของกลางไปแล้วผมอยากจะดูว่า ตำรวจนครบาล นะโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จะเอาหน้าไปไว้ไหน นะผมโทรไปไม่รับสายไม่เป็นไรครับ พี่สยามบุญสมไม่รับสายไม่เป็นไร นะแต่ถึงเวลาวันอังคารผมไปยื่นหนังสือ คุณจัดการให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าไม่ดำเนินการให้ผม วันพุธ ผมจะพาผู้เสียหายไปนั่งหน้าสตช.นะบนถนนนั่นแหละนะเหมือนที่ผมเคยนั่งในอดีตที่ผ่านมานะ เหมือนที่ผมเคยนั่งในถนนที่ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ
พวกคุณจะมีความอายไหม
ปืนของกลางยังขโมยไปขายอ่ะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดู7 กระบอกอ่ะ ตามกลับมาได้6 กระบอกเหลือ1 กระบอกยังตามไม่เจอ ศาลมีคำพิพากษาให้คืนปืนของกลางแล้ว นะคิดดู ให้คืนปืนของกลางแล้วแต่คุณยังไม่คืน นะเห็นไหม มันมีแต่เรื่องผมพูดตรงนะ ตำรวจเนี่ยมันมีแต่เรื่องมันไม่ใช่มันไม่มีเรื่องนะ อย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่าพวกเราทุกคนนะ
ไม่ได้สนใจเลยนะ
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า นะ สัปดาห์ที่แล้ว มีคนเข้ามาถล่มเพจผมนะ ผมพูดถึงบ้าน หนึ่ง ที่ขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มีสองพี่น้องคนหนึ่งชื่อเอ อีกคนหนึ่งชื่อเอกนะ ขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ถึงบอกว่า คุณมาถล่มเพจผมคุณขายบุหรี่ไฟฟ้า คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน นะครับ คุณเข้ามายุ่งกับเพจผม เดี๋ยวผมจะให้นายผมเนี่ยกวาดล้างของเครือข่ายคุณทั้งประเทศให้หมด คุณมีสาขาที่นนทบุรี22 สาขา นะผมก็รู้นะครับ นะ คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะคุณดูแลที่นครบาลกับภาค2ผมก็รู้นะเอกนะ ชื่อเอกเหมือนกันเป็นเจ้าของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีแฟรนไชส์ขายทั่วประเทศนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ ผมไม่เคยยุ่งคุณ แต่ คุณมาถล่มเพจผม นะครับ เดี๋ยวคุณจะรู้จักผมจะให้คุณรู้จักผม ผมจับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะไอ้พวกซ่าๆแบบเนี้ย คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นนักเลง นะครับ นะคุณอย่าคิดว่าคุณเป็นนักเลงนะครับ ผมบอกให้เลยว่ากูในโคตรนักเลงเลยกูจะบอกมึงนะ คุณไปถามใครก็ได้ในวงการอะ ว่าอัจฉริยะนักเลงไหม สมัยก่อนทุกคนต้องเคยเห็นอยู่แล้ว โรงพยาบาลพระราม2คุณไปดูเทปผมได้ นะ หมอผมยังตบโต๊ะเลย นะ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคุณไม่ถูกต้อง ผมไม่เคยกลัวเลยผมจะบอกให้นะครับพวกผมไม่เคยกลัว ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าเราต้องกลัวนะครับนะ ทุกเรื่อง อย่างที่ผมบอกครับว่า เราเป็นคนของประชาชน นะ เราไม่กลัวมึงอ่ะเอาง่าย มึงจะเป็นใครก็ช่างอ่ะแต่มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ ไอ้เนี่ยไอ้เจ้าของ นะไอ้บริษัทไฟฟ้าเนี่ย นะ มันชื่ออะไรวะเนี่ยเพจเนี่ย นะ เดี๋ยวผมดูให้นะ แป๊บหนึ่งนะดูให้ว่าไอ้นี่มันเพจอะไร ที่ดูมันถล่มเพจพี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
มันขัวหอมมั้งรู้สึกอะ บ้านครัวหอม เพจบ้านครัวหอม
บ้านหัวหอม
เพจบ้านครัวหอมอ่ะนะ ที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าเปิดแฟรนไชส์ทั่วประเทศ ผมบอกผมเตือนไว้ก่อนเพจบ้านครัวหอมนะครับ นะ คุณมายุ่งผมนะครับ เดี๋ยวคุณจะเหนื่อยผมบอกให้ ต่อให้ ผมรู้ว่าอดีตผู้ว่า นะเป็นแบ็กอัพให้คุณ นะ ผมก็ไม่ได้กลัว นะ ผมบอกให้เลยว่า ไม่เชื่อลองได้เพจบ้านครัวหอม นะครับ นะ คุณมายุ่งเอง นะถ้าคุณไม่ยุ่งผมผมไม่เคยยุ่งใครอยู่แล้วแต่คุณมาถล่มเพจผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เดี๋ยวคุณจะเหนื่อยแฟรนไชส์บ้านครัวหอม เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ทั้งประเทศ ผมจะบอกให้ผมจะจับแม่งให้หมดอ่ะ ผมอยากจะดูว่าตำรวจไม่จับแม่งกูเล่าตำรวจนะ ผู้การจังหวัดไม่จับผู้กำกับไม่จับโรงพักไม่จับแล้วแม่งผู้กำกับทุกโรงพักเราเป็นปฏิบัติหน้าที่แล้วดูที่ว่าบ้านครัวหอมมันจะอยู่ได้ไหมผมถามหน่อย จะอยู่ได้ไหมบ้านครัวหอมอ่ะ ซอยเรวดี22อ่ะแม่งเปิดเท่าไหร่ดีว่าผู้การนนท์เพิ่งไปจับ นะ นนทบุรีมี22สาขาเอกบ้านครัวหอม
อืม
นครบาลมีเท่าไหร่ ชลบุรีมีเท่าไหร่มีทุกจังหวัดอ่ะ70กว่าจังหวัดไอ้บ้านครัวหอมเนี่ยทำบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียว นะ มีชื่อเอคนหนึ่งชื่อเอกคนหนึ่งสองพี่น้อง นะอันอย่าซ่ามากบอกให้ถ้าซ่ามากเดี๋ยวจะเจอผมอ่ะ ผมบอกให้เลยว่า ผมสั่งตำรวจได้เอางี้ว่า ผมพูดเอกเลยผมสั่งตำรวจไปจับได้ ตำรวจไม่จับคุณรอตำรวจ ดูดิว่าใครจะแน่กว่ากัน ลองดูไหม นะ ผมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นะครับผมไม่เคยรังแกใครนะผมเตือนไว้ก่อนนะเอกกับเอนะบ้านครัวหอม อย่ามายุ่งกับผมอย่ามาทะลึ่งกับผม นะ ถ้าคุณยังมายุ่งกับผมมาถล่มเบียดผม นะเดี๋ยวจะกดแม่งให้เรียบเลยนะ คุณรู้ไหมว่า ผมจับมาเท่าไหร่ นะ สัปดาห์ที่แล้วผมยังไปจับเจ้าพ่อพระรามสองเลย ของเทือนน่ะจับเจ้าพ่อพระรามสองของเทือนน่ะ นะ เอาเงินวิ่งมาเคลียร์ผม1.5 ล้านผมยังไม่เอาเลย
อืม
ผมจับเจ้าพ่อพระรามสอง เจ้าพ่อพระรามสองต้องมาหาผมถึงที่ผมจับอ่ะ มาขอเคลียร์เอาเงินสดมาให้ผม1.5 ล้านผมยังไม่เอาเลย เพราะอะไรเพราะว่ามึงเป็นเจ้าพ่อใช่ไหม กูอยากล้มเจ้าพ่อ ผมบอกให้เลยว่าผมอยากล้มเจ้าพ่อนะ คดีละเมิดอำนาจศาล จำเลยสู้ได้ถึงฎีกาครับ นะ จำเลยสู้ได้ถึงฎีกา แล้วคุณก็ดูได้ว่า เดี๋ยวผมคัดเอกสารมาเสร็จผมจะเปิดเผยคำพิพากษาให้ดูนะครับว่า ผมอัดเสียงจริงหรือไม่นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันผมอัดเสียงจริงหรือไม่ เพราะในคำพิพากษาเขียนไว้ชัดเจนว่าผมไม่ได้อัดเสียง นะครับผมไม่ได้อัดเสียง นะแล้วผมก็ฟ้องนี่นะ ฟ้องข่าวสด ฟ้องเรื่องเล่าเช้านี้แน่นอนผมบอกให้เลย นะทนายความเขาร่างฟ้องไว้หมดแล้วเหลือแค่คัดเอกสารมาก็ฟ้องได้เลย เดี๋ยวพอคำพิพากษามาก็ฟ้องได้นะชัดเจนผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นใครแต่ถ้าคุณเป็นสื่อ คุณละเมิดผมนะ ผมก็ไม่สนครับ นะ เหมือนที่ผมฟ้องอ่ะนะเดนิวอ่ะเอาผมถูกผู้คุม เนี่ย
อืม
ผู้คุมเรือนจำอ่ะ นะ คาดโทษอย่างเงี้ยเฮ้ยคาดโทษอะไร นะไม่มีทางนะครับ นะ ถึงบอกว่าวันนี้ มีเวลาว่างก็คุยกัน นานหรือยังเอกนานนี้กี่นาทีแล้ว
เบาๆครับวันนี้ โอเคเลย ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เนี่ยเอาแค่นี้เนาะ เอาละเอาวันนี้ก็หอมปากหอมคอ เนาะเพราะเสียงยังไม่เข้าที่
สบายๆแล้ว เบาๆแล้ว
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคน
ครับ
นะครับที่ให้กำลังใจก็วันนี้สวัสดีครับ